สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับสูตรเลขวิ่งบนกันนะครับนะทั้ง3สูตรนะครับนะก็ เดินเป็นงวดที่4นะครับนะผ่านงวดที่4ไปได้นะครับ2สูตรก็เป็นนะครับ สูตรแรกนะครับสูตรแรกสูตรที่1นะแล้วก็ สูตรที่3นะครับ ส่วนสูตรที่2นะครับหลุดไปนะครับสูตรที่2หลุดไปก็ ปรับ เป็นสูตร3ตัวนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็ปรับเป็นสูตร3ตัวนะครับ เป็น1 2 3นะครับบวก1บวก1นะบวก1บวก1นะครับนะก็ปรับงวดนี้นะครับงวดนี้เป็นงวดแรกนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะ เริ่มปรับนะครับสูตรที่2นะครับเป็นงวดแรกนะ เราก็มาดูทั้ง3สูตรนะครับงวดที่แล้วนะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับเป็น8 7 2นะครับ ก็เข้าแค่2สูตรนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สูตรแรกสูตรที่1เข้าเลข7นะครับ สูตรที่2นะครับสูตรที่2ปรับนะครับนะปรับเป็น3ตัวนะครับก็เข้าเลข2นะครับแล้วก็ สูตรสุดท้ายสูตรที่3นะครับก็เข้าเลข2นะครับ วันนี้เราจะมาดูสูตรนี้นะครับแล้วก็ไปดูนะตัวเด่นนะครับ ไปดูตัวเด่นนะในชุด2ตัวบนนะครับชุดเต็มนะว่ามันจะมีตัวไหนนะครับไป เด่นอยู่ในชุดสรุปบนเราได้บ้างนะครับก็เป็นสูตรเลขวิ่งบนนะครับ3สูตรนะ แล้วก็วันนี้นะครับมาอีก1สูตรนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ1สูตรนะงวดที่แล้วนะครับนะเข้าสูตรเดียวนะสูตรนี้นะครับเป็นสูตรระยะยาว41งวดนะครับ มีสูตรที่2นะครับหลุดไปนะครับ1สูตรนะครับนะ สูตรแรกนั้นเข้า ที่เลข2นะครับนะสูตรที่2นั้นหลุดไปนะครับน่าเสียดายนะ หลุดไปแล้วนะครับนะเป็นสูตรวิ่งบนระยะยาวนะครับนะก็เดี๋ยวมาดู กันเพื่อที่จะได้เป็นนะครับข้อมูลและก็แนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับได้นำข้อมูลไป วิเคราะห์พิจารณานะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการนำไปหาเลือกซื้อ รางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเดินงวดนี้เป็นงวดที่4นะครับนะแต่ผมลงข้อมูลให้เพื่อนๆได้ดูกันในงวด ที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับนะ มาดูกันทั้ง3สูตรกันเลยนะครับนะสูตรแรกนั้นนะครับ ได้1กับ7นะครับก็ เข้าไปที่เลข7นะครับสูตรที่2นั้นหลุดนะครับนะ สูตรที่3เข้าเลข2นะครับสูตรที่2นั้นปรับใหม่นะครับเป็นบวก1คงที่หมดเลยนะครับก็จะได้1 2 3นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ปรับกันในงวดนี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับปรับกันในงวดนี้เนาะ เรามาดูสูตรนะครับวิ่งบนนะตัวเดียวกันนะครับทั้ง3สูตรนะครับเพื่อที่จะได้เป็นนะข้อมูลและก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับในการนำข้อมูลไปวิเคราะห์และก็พิจารณาเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการนำไปคิดและก็คำนวณ เพื่อหาเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ทุกๆสูตรทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงการคาดคะเนความน่าจะเป็นของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์ดังนั้นก็ขอให้ทุกๆท่านควรที่จะใช้นะครับวิจารณญาณของท่านในการ รับชมและก็เลือกตัดสินใจนะครับในการเลือกใช้ข้อมูลด้วยตัวของเพื่อนๆเอง ทุกๆสูตรแล้วก็ทุกๆข้อมูลนั้นจัดทำขึ้นนะครับก็เพื่อสนับสนุนให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ได้มีข้อมูลและก็แนวทางนะครับในการนำไปคิดและก็คำนวณเพื่อประกอบการตัดสินใจในการนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับใช้เลขหน้าครั้งที่1นะครับแล้วก็ เลขหน้าครั้งที่2นะครับ519สูตรแรกนะครับสูตรแรกจะใช้แค่เลขหน้าครั้งที่1นะครับตำแหน่งที่บวกนะก็10บนนะครับ1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับบวก2คงที่นะสูตรง่ายๆเท่านี้เองนะครับ5บวกกัน2ครั้งได้10ได้0นะครับผลบวกก็จะได้เท่ากับ7บวก0ได้7 7บวก2ได้9นะครับ9บวก6คงที่ได้เท่ากับ15นะครับสูตรแรกได้95นะเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ว่ากันไปตามสูตรนะ9บวก6คงที่ได้15นะครับ7บวก0ได้7 7บวก2ได้9นะครับ ทีนี้มาดูสูตรที่2กันต่อ สูตรที่2นะครับใช้ตำแหน่งหลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่1นะครับ1ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้ง หลัก10เลขหน้าครั้งที่2นะครับ1ครั้งบวกด้วยเลข4คงที่นะครับสูตรนี้ปรับเป็น3ตัวนะครับนะ5บวก9ได้14นะครับ14บวก2ได้16 16บวก4ได้เท่ากับ20นะครับได้0นะ บวก1คงที่นะครับได้1นะบวก1คงที่ได้2นะครับ012นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสูตรที่2นะครับ012นะแล้วก็ สูตรสุดท้ายนะครับสูตรที่3 2 6 4 8 7 2นะครับ ใช้เลขหน้าครั้งที่ 1 5 1 9 ตำแหน่งบวกหลักพันนะครับ1ครั้งหลัก10เลขหน้าครั้งที่1 2ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับไม่มีเลขบวกคงที่1บวก1ได้2 4บวก2ได้6 6บวก9ได้เท่ากับ15นะครับ5บวก1คงที่ได้6นะครับเป็นเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะ9 5 5 6นะครับชน5นะครับชน5นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านชน5นะครับแล้วก็012นี่สวยนะแต่ไม่มาหลักร้อยหรือเปล่านะครับคาดว่างวดนี้จะมาคู่โต๊ดหรือไม่นะครับนะคู่โต๊ดนะ9นะครับหลักร้อยฟัน1ไปนะ น่าจะมา012นะครับนะ95นะครับสูตรเลข95 012 56นะ95 012แล้วก็56นะครับสองสูตรนี้ชนกันที่เลข5นะครับนะ สองสูตรนี้ชนกันที่เลข5นะครับนะ5 5 5นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน5นะชน5นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้กันนะครับนะ งวดที่แล้วเข้าสูตรเดียวนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ1 2นะวิ่งบนระยะยาวนะครับมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นงวดที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับ เป็นงวดที่42นะครับนะ42 264872 264872นะครับผมจะคำนวณสูตรเดียวนะสูตรที่เดินนะครับนะ3 0 5 1 9 6 2 8 2 0 2 8 7 4ตำแหน่งที่บวกนะครับใช้หลัก <coughs> แสนนะครับหลักแสน2ครั้งนะครับหลักหมื่น1ครั้ง หลัก พัน5ครั้งนะครับหลักพัน5ครั้ง หลักสิบบนนะครับ อ้าวโทษทีนะ เป็นหลักร้อยนะครับนะหลักร้อยนะ5ครั้งนะหลักร้อยนะครับนะหลักร้อยนะหลักร้อยนะครับนะ หลักร้อย5ครั้งนะครับแล้วก็หลักสิบบนนะครับ3ครั้ง หลักหน่วยบนนะครับ3ครั้งนะ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 2ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้ง ตรงนี้เป็นหลักร้อยนะครับนะหลักร้อยนะหลักร้อยนะครับหลักร้อย5ครั้งนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะ 2บวก2ได้4นะครับ4 8 1เป็น8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40นะครับได้0นะ3 7 21 2 3เป็น6 8 2 16ผลบวกนะครับ4บวก6ได้10นะครับ10บวก0ได้10 10บวก1ได้11 11บวก6ได้17 17บวก9ได้26 26บวก6ได้32 32บวก8ได้40 40บวก7ได้47 47บวก4ได้เท่ากับ47บวก4ได้เท่ากับ47บวก4ได้เท่ากับ51นะครับจากนั้นบวกด้วย2คงที่นะครับ51บวก2ได้เท่ากับ53นะครับ บวก1คงที่ได้4นะครับ <coughs> ทั้ง2สูตรนี้ไม่ชนกันแล้วแหละนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สูตรนี้ได้3 4นะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนะ สูตรแรกนะครับได้3 4นะครับส่วนสูตรที่2นั้นได้9 1ตัวเดิมนะครับนะ9 1ตัวเดิมนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วิ่งบนระยะยาวนะครับงวดที่แล้ว1 2งวดนี้3 4นะครับสูตรที่2นั้นได้9 1ตัวเดิมนะครับนะ40งวดเนาะ นะครับก็ได้ไปตามนี้นะครับนะ3 4นะ3 4นะครับและก็5นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะ3 4นะครับเรามาดูนะครับนะ ที่มี4นะครับ4นะครับมี5นะแล้วก็มี3นะครับอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ4นะเด่น10เด่นหลัก10นะครับ4กับ7นะครับนะ แล้วก็5นะครับเป็นตัวรองเด่นหลัก10นะครับ0 1 2ฟันเด่นไปหลักร้อยนะครับนะก็ตามสูตรนะครับนะสูตรแรกได้9 5นะครับสูตรที่2 0 1 2นะครับ สูตรที่3ได้5 6นะครับแล้วก็ สูตรที่4นั้นได้3 4นะครับ3 4นะมี4นะมี3นะครับ มี4มี3มี5นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ4 3 5นะครับนะโอ้สรุปบนยังไม่ได้นะครับนะ8ไม่เด่นแล้วเหรออ้าว3นะครับ7 7นั้นมีโอกาสที่จะมาหลักหน่วยด้วยนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ7นะ7นะครับมีโอกาสที่จะมาหลักหน่วยด้วยนะครับตอนนี้ เด่น4มี48 43 46 49 40นะครับ5มี58 53 56 59 50น่าจะฟันเด่นไปนะครับ หลัก10บนนะ475นะครับนะ475นะครับก็น่าจะมาตำแหน่งนะครับนี้ก่อนแล้วแหละนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับมาตำแหน่งนี้เหล่านี้ก่อนนะ ก็จะเป็นนะครับแนวทางเด่นเบื้องต้นนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ลองนะเอาไปวิเคราะห์นะครับพิจารณาดูนะครับ9ก็มีติดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน6ก็มีติดนะครับ6ก็มีติดนะ แต่ที่ไม่ติดก็คือนะ8นะครับที่เราเน้นว่าตัวเด่นนะครับมันจะมาไหมถ้าไม่มาอาจจะมา7ได้นะครับถ้ามา7ได้นะครับก็จะ4 7นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเนาะและก็7 7นะครับ5 7นะถ้ามันมานะ7หลักหน่วยนะครับนะ ก็จะได้ข้อมูลนะครับไปตามนี้นะวิเคราะห์แล้วก็พิจารณากันดูนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับที่เดินจากงวดที่ผ่านมานะครับวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับได้ตัดสินใจกันดูอีกทีนึงนะครับนะ ถ้ามันตรงใจตัวเลขนะครับก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถ้ามันไม่ตรงใจก็ ดูเพื่อความบันเทิงกันไปนะครับนะผมก็ไม่ชี้ชัดนะครับไม่สามารถชี้ชัดฟันธงได้นะครับว่าตัวใดมันจะเด่นจะเน้นมันจะมานะครับนะก็เป็นเพียงแค่การคาดคะเนคาดเดานะครับนะ ระหว่างเด่น3 4นะครับถ้ามันมา3นะก็มันก็จะเด่นอยู่แถว3นี่นะครับก็จะมี4 3 7 3 5 3นะถ้ามันเด่น4นะครับก็จะมาแถว4นะครับนะ48 43 46 49 40นะครับนะ0 1 2นี่ผมฟันมาที่หลักร้อยบนเลยนะครับนะดังนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็น4 5นะครับ4 5นะ4 5นะครับที่จะมานะในงวดนี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ4 5 6 7นี่แหละนะก็ตาม ข้อมูลที่เราได้ดูกันไว้นะครับนะส่วนเพื่อนๆที่จะ วิเคราะห์แล้วก็พิจารณานะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเองก็ว่ากันไปตามแนวทางนะครับความน่าจะเป็นนะครับเนาะ อย่างสูตรที่เราได้ลงกันไปก่อนนะครับล่วงหน้านะฮะก็สูตรนี้นะครับนะยังไงก็ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านก็นะครับ save ไว้ยังนะ save กันไว้ยังนะครับนะมีนะ9นะครับนะ94 95นะครับ94 95 93นะครับนะ74 75 73นะแล้วก็84 85 83นะครับถ้ามันจะเน้นเด่นก็นะ3 4 5นะครับนะ3 4 5 7 7หรือ9นะครับนะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับเนาะ ก็ยังไงยังไม่สรุปชี้ชัดเลยนะครับนะสำหรับข้อมูล2ตัวบนนะครับนะก็ อาจจะต้องหาข้อมูลนะครับที่จะต้องตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้ก็คงจะจบข้อมูลของวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็นำไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ